ใจเย็นใจเย็นเราอะ
เอา มวยหญิงมวยคู่ที่
มา
11ละ เพชรไพรินฝ่ายแดงน้ำเงินเพชรชมพูเพชรไหนจะแก่กว่ากัน
ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันแล้วมา อย่าจับเชือกลูกอย่าจับเชือกเอ้ยไม่เอา
ไม่มีชั้น ไม่มีชั้นเชิญแล้วครับเพชรไพรินกับเพชรชมพู
มา แม่
มาเลย ใส่ได้ใส่ ออกได้ออกลูกทำได้ทำ มาเพชรไพริน เพชรชมพู ขยับขยับเพชรชมพู แข้งขวา เอาออกได้ออกลูกเพชรไพรินเพชรชมพู เพชรไหนจะเก่งกว่ากันเพชรไพริน หรือว่าเพชรชมพูฝ่ายน้ำเงิน เพชรไพรินนี่ฝ่ายแดง ขยับขยับเพชรไพริน
อ้าวเพชรไพลินอยู่ฝ่ายน้ำเงินนะเนี่ย
มา
สลับมุมกันใช่ไหมเนี่ย สลับมุมเนี่ยจริงๆอะเพชรไพลินนะสองแควอยู่แดง สลับมุมไปแล้ว สลับมุมไม่ได้เพราะเพชรชมพู่ในสองพยัคฆ์นี่ อยู่ฝ่ายน้ำเงิน ใส่นวมแดงมานะ น้ำเงินนี่เป็นเพชรไพลินนะเนี่ย ฉายาเขาดำ .com เอาใส่ได้ใส่ลูก
แสดงว่าแดงนี่เพชรชมพู
แดงเพชรชมพู
น้ำเงินเพชรไพริน
น้ำเงินเพชรไพลิน
อ้าวไม่เป็นไร
ทำมาแบบนี้สนุก ทำมาแบบนี้สนุก เอาเถอะประตูเล่นไปเล่นมาเด้อโน่นเดี๋ยวเจอจะทนนะฮะ
มา
มา
เพชรชมพู
ไม่หนีแล้วเพชรไพลินไม่หนีแล้วลูก ไม่หนีแล้วมีอะไรต้องออกแล้วเพชรไพลิน มา หมีสับอยู่แล้วเพชรไพลินไม่ต้องกลัว มาขวานคนละด้ามมา
ใส่ได้ใส่ทำได้ทำเพชรไพลินขยับเข้าหาเพชรชมพูเอาออกลูก แข้งมันใครจะออกก่อนใคร มา ขยับขยับเพชรชมพู
เดินสับแล้ว
มาเพชรไพลินล็อกล็อกใครเสียบใครใครเสียบใคร หมดปัดปัดเอายังไงสับ ขยับขยับเพชรไพลิน
เพชรไพลิน
มัดมา
สับ
แยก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  แยกก่อนลูกแยกก่อน
ความเป็นมวยยังน้อยอยู่เพชรไพลิน
เพชรชมพูขยับเข้าหา ออกได้ออกเพชรไพลินหมัดมาแข้งไปเพชรชมพู รับเสียบ ยังไงส่งมา เอา เพชรชมพู เพชรไพลินหมัดไปเอาหมัดมาแล้วเพชรไพลิน รับเสียบเพชรชมพู
เอาเหอะฉายานี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆดำ.com มา ปวดทะเลาะแล้ว
แข้งมา แข้งมาแล้ว ยังไง เกินไว้เพชรไพลินเพชรไพลินยังไงขยับขยับเอาหมดยกที่สอง ยกสามแล้ว
มา
เพชรไพลิน เพชรชมพู
ไม่ถอยแล้วเพชรไพลินสู้เร็วดู มา ฉายานี้ไม่ได้ใดจะได้มา ดำ.com อ้าว ออกได้ต้องออกแล้ว เร็วเดินให้ต่อเนื่อง เดินต่อเนื่องเดินให้ต่อเนื่อง อย่าถอย มา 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 ฉายานี้ไม่ใช่ว่าได้กันมาง่ายๆเพชรไพลิน ใกล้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 ๆ เร็ว มีสับด้วยเพชรไพลิน เอาเพชรชมพู่ ยังไงยังไง เพชรชมพู่ออก
ออกได้ออกทำได้ทำเพชรไพลิน ขยับขยับเดินเข้าหาเพชรชมพู
น้ำมันหมด น้ำมันหมดถังหรือเปล่าเพชรชมพู่เอา
เอายังไง เอา อย่ายกอย่าหมดอย่ายกนะเพชรชมพู เอาขยับหมดยกที่สาม
เขาก็ให้อ่ะ แต่ถ้าเอาเต็มต้องรอพี่ทศขุดมันก็รู้ตายเลยปีหน้าเลยนะ
เอาไปชมกันต่อครับ มวยหญิงยกที่สี่
มา เพชรชมพู่ มีอะไรออกได้ต้องออกแล้วเพชรชมพู่เอาเพชรไพลิน
เอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชม ยังไง อย่ายกอย่าหมดอย่าย่นนะ เพชรไพลิน ขยับเดินยังไงยังไง ยังไงเพชรชมพู มัดนักเวียดยังไงเอา ออกมาแล้ว มาสู้กัน ใครเตะใครใครต่อยใคร เอาดิเพชรชมพูเพชรไพลิน ขยับเข้าหาเพชรไพลินเอาโยนแข้งขวาเพชรชมพูเอายังไงเอามาโดนบัตร เอาล็อกเสียบเพชรไพลินเสียบ ยกไว้ยกไว้ ใครยกใครบวกใครลบ ลงไปทั้งคู่
ถ้าอยู่คู่แรกๆตายอีกคู่นี้ แต่อยู่คู่แรกๆเอาอีก แม่ เอาที่เสียก็จะย้อยกลับกันไปแล้ว เอา หมดไม่หมดหมดไม่หมดมา
ใครหมดก่อนใครใครจะหมดก่อนใครคู่นี้
ระหว่างเพชรไพลินกับเพชรชมพู่
เอาแล้ว
มา
เอาขยับขยับเพชรไพลินปัดขวาเพชรไพลินปัดขวาปัดขวาถีบไว้
โอ้ยโอ้ย เอา
เพชรชมพู เอาเพชรไพลินบัดมาแล้ว ถีบแล้วล็อกล็อกล็อกใครสับใครยังไงเอาแล้ว
เอาใครสับใคร
เอาแล้วท่านผู้ชมยังไงเอา
เอา
ถ้าอยู่คู่แรกๆได้เสีย
แต่อยู่คู่แรกๆเป็นเรื่องอีกอะ มา โอ้
เอาหมดยกหมดยกหมดยกมีอะไรต้องใส่ให้หมดแล้วไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว
เอา
ขยับมาเลย เอา เอิบเอิบ ล็อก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 ใครตีใครล็อกใครตีใครทีนี้ ดูเองครับท่านผู้ชม เพชรชมพู่หรือว่าเพชรไพริน อยากขยับเข้าหาเพชรไพรินปัดมาเพชรชมพู่เอา มา เอา
มันต่อยได้ใจจริงๆมา ผลจะออกมายังไงไม่รู้แต่วันนี้ทำหน้าที่กันได้ดีทั้งคู่
ใครเข้านะครับเพชรไพลินตอนนี้
นี่แหละ
เอาเปิดโอกาสให้เพชรชมพู
พอจะได้รางวัลดุเดือดสักหน่อยไอพี่เลี้ยงสั่งโบกไปอีกแล้ว แล้วมวยตัวเองต่อยทรงรับไม่เป็นนะเถอะเดี๋ยวเป็นเรื่อง
เอา กรรมการโดนเอาโดนใครโดนใครมัดใครแข้งใครเพชรชมพูหรือว่าเพชรไพลิน เอา
มวยตัวเองต่อยทรงนี้อยู่ ไปสั่งโบกอีกแล้ว ไม่ต้องกลัวกรรมการเขาหลงหรอก อย่าไปรู้ดีว่ากรรมการ โอเคโอเคอย่างนี้สรุปได้แล้ว
เรากรรมการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับกรรมการรับไปคะแนนเป็นที่หนึ่งกรรมการรับไปคะแนนเป็นที่สอง แล้วก็รับไปคะแนนเป็นที่สามหันไปทางด้าน มุม น้ำเงินเพชรไพลินสองแคยิมเป็นฝ่ายชนะไปในที่สุดครับ